ครับสวัสดีครับ ผม Dr. Gon Sukkasem นะครับ วันนี้ก็จะเอามะม่วงแก้วขมิ้นจาก การใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ไปจำหน่ายที่กรุงเทพ พอดี จะ แนะนำ ร้านนะครับ ข้างถนนสายเอเชียนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ตำแหน่ง จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อยู่อำเภอตรอน สี่แยกน้ำอ่างนะครับ ถ้าท่านวิ่งมาจาก กรุงเทพนะครับ จะผ่าน มาถึงพิษณุโลกนะครับ ก็ อีกแปดสิบกิโลนะครับ ก็จะจะถึงนะครับ จุดที่ มี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับจำหน่ายนะครับ จะเป็นลักษณะ รถ ซูซูกินะครับสีขาว จะมีผลไม้ที่ผลิตจาก การใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับมาอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งปีนะครับ ทดสอบมา จนผลผลิตออกมาแล้วนะครับ ในรอบหนึ่งปีนี้ผลผลิต มีมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับให้ผลผลิตออกมา มีคุณภาพนะครับใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียว นะครับ ไม่ใช้สารเคมีเพราะฉะนั้น สินค้า มะม่วงแก้วขมิ้นจะมีคุณภาพมากนะครับนอกจากนั้นยังมีฝรั่งกิมจูสุยมี่นะครับ ก็จะมี มาจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ ทางสวนถ้ามีผลไม้ อะไรออกมาก็จะ นำมา วางขาย ข้าง ถนนสายเอเชียนะครับ นี่นะครับ ลักษณะ สี่แยกจะเป็น รูปแบบนี้นะครับมีป้ายด้านซ้ายมือเขียนว่า ทางแยกน้ำอ่างนะครับ ด้านด้านขวานะครับไป ชาตการนะครับ ตรงไปไป อุตรดิตถ์แล้วก็ไปแพร่ไปเชียงใหม่นะครับ ด้านซ้ายจะไปอำเภอตรอนไป ไปบ้านแก่งพงสตือนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกว่าสี่แยกน้ำอ่างนะครับ ก็จะมีด้านซ้ายก็จะ สังเกตเห็นเซเว่นแรกนะครับ พอพอถึงเซเว่นแรก อ่า ก็เริ่ม มองหารถซูซูกิสีขาวนะครับ จะมีป้ายอยู่นะครับ ติดอยู่ว่า มีจะมี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง จำหน่ายนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้เป็นสาร วิจัย เป็นสาร organic ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีโลหะหนัก และจุลินทรีย์ก่อโรคนะครับ ท่านใดที่จัดซื้อ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ในพื้นที่ก็จะมีบริการโปรโมชั่นบินโดรนให้ขวดละสองครั้งนะครับ หรืออประมาณสิบไร่นะครับ ในภายใต้การทำงานมูลนิธิ Dr. Gon Sukkasem นะครับ ผลไม้ที่เรานำมาจำหน่ายเป็นผลไม้ที่นำมาให้ท่านได้ชิมได้ชมนะครับ คุณภาพนะครับ ว่ามีความพิเศษแตกต่างรสชาติดีขนาดไหนนะครับ ท่านจะได้ชิมได้สัมผัสจริงนะครับ ในรสชาติที่หวานกรอบอร่อยนะครับ มีรสชาติที่หลากหลายรสนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็น อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ มีน้องนะครับ ขายอยู่นะครับ ชื่อเอื้องนะครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะแม่ค้า
<laughs>
แนะนำตัวหน่อยค่ะ พูดได้เลยค่ะแนะนำตัวได้เลย
ชื่อเอื้อง
อัดวิดีโอแล้วค่ะ
ใช่
<laughs>
ถอยหลังไปหน่อย แนะนำตัวหน่อย พิกัด
สวัสดีค่ะเรื่องค่ะ วันนี้มาขายเป็นวันที่สามแล้วค่ะ เพื่อจะมาเผยแพร่สินค้า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งค่ะ
ลงไปถ่าย
ไม่ใช่ฝรั่ง
มีอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็มีมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ แล้วก็มีฝรั่ง
อ่า ฝรั่งสดๆนะคะ แล้วในกล่องมีอะไรบ้างคะในกล่อง
ค่ะ ในกล่องก็จะเป็นแพ็คกล่องไว้ขายให้ลูกค้าสำหรับ
อืม
อ่า
ที่กินในรถ
ทานได้เลยใช่ไหมคะอ๋อโอ้
ค่ะทานได้เลย
สีสวยน่ารับประทานนะคะ โอ้ ฝรั่งกิมจูน่าทาน
เออถ้าแวะมาก็มาชิมได้นะ ชิมฟรี
ใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ มาอุดหนุนด้วยนะคะ
บอกเบอร์โทร
บอกเบอร์โทรได้เลยค่ะ
อะไรนะคะ
บอกเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ
อ่าศูนย์แปดสามค่ะหนึ่งห้าเก้าห้าสี่เจ็ดสามค่ะ
ค่ะ อันนี้ของเราก็ขายประจำทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ ขายประจำทุกวัน
มาอุดหนุนกันได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวกรุงเทพก่อน
ขอบคุณค่ะ
กดตรงนี้พี่
อ่า
ดังเหล็กเพชรล้อมมาจากไฟสงคราม สง่างามในกระบวนวีรชน ดังลำน้ำไหลรุดเป็นพลังทางทนนายทองดียอดคนแห่งเมืองพิชัย ข้าพี่น้องเพื่อนไทยกลุ่นไฟทุกคน บุกผจญขับศัตรูกว่าเสียนไทย คือทหารนักรบร่วมตายคู่ใจเจ้าจอมไทยกรุงทนคู่ศักดิ์และศรี โอบวงแขนป้องไทยจากภัยคุกคาม ประกาศนามแกร่งกล้าพญาพิชัย จับดาบสองรวมรุกไล่พม่าฝ่าไปกวาดดาบไฟลุยฟันหักขาสองมือ ใจ มอบนายเดียว จงรักและสัตย์ซื่อ เป็น ตำนานเรื่องลือ คนยึดถือแนวทางกล้าพญาพิชัย ดังเหล็กเพชรล้อมมาจากไฟสงคราม สง่างามในกระบวนวีรชน ดังลำน้ำไหลรุดเป็นพลังทางทนนายทองดียอดคนแห่งเมืองพิชัย ข้าพี่น้องเพื่อนไทยกลุ่นไฟทุกทน บุกผจญขับศัตรูกว่าเสียนไทย คือทหารนักรบร่วมตายคู่ใจเจ้าจอมไทยกรุงทนคู่ศักดิ์และศรี โอบวงแขนป้องไทยจากภัยคุกคาม ประกาศนามแกร่งกล้าพญาพิชัย จับดาบสองรวมรุกไล่พม่าฝ่าไปกวาดดาบไฟลุยฟันหักขาสองมือ ใจ มอบนายเดียว จงรักและสัตย์ซื่อ เป็น ตำนานเรื่องลือ คนยึดถือแนวทางกล้าพญาพิชัย ใจ มอบนายเดียว จงรักและสัตย์ซื่อ เป็น ตำนานเรื่องลือ คนยึดถือแนวทางกล้าพญาพิชัย เป็น ตำนานเรื่องลือ คนยึดถือแนวทางกล้า พระยา พิชัย
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา